หลุดกับกู
ทำไมต้องแบนออกหวานไปแล้ว เอ็กมาเบิร์ดเฮีย อีเอ็กมาเก่งกว่าเยอะไอ้สัตว์
Almost there.
Monarch spotted in the Hellborn bot lane.
Heading back.
Aluna spotted in the Hellborn bot lane.
พี่มาโยนขี้ใส่ไอ้สัตว์อ๋อมึงนี่หว่าที่กูตบจะโลกมันโยนขี้ใส่กูที่กู
ก็ที่มันใครใครรีบไว้เฮีย
ไม่เอาที่มันเหี้ยข้างบน
เลยเหรอ
ถอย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 
อ๋อ เจ็บแม่ เปิดบอสน้องชอบมันคว้างขี้
Monarch is missing from the Legion bot jungle.
ใส่กู ชอบทีมันว่ะ โอ้ จะเพจมันกินคลิปแบบว่ะ
Monarch spotted in the Legion bot jungle.
ไม่ได้
น้อง
สิบหนึ่งไม่ได้ ลองกดดูก่อน ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นิว แต่เพรสิเดนต์แผ่นนี้กูว่าเก่งอยู่ มันยืน มันอยู่ที่ฮีโร่ด้วย ถ้าเจอปะเป็ดก็รักก็ เจอไอ้ดุยไม่เอาแต่ปะเป็ดมาฆ่ากูเฮีย บ้าไปเลยสัตว์
บอกกูว่าสามกูเดี๋ยวกูไปช่วยอะไร ทนมา
เออ
I'm on my way.
Aluna killed Witch Slayer.
Almost there. Heading back.
Glacius is missing from the Hellborn top jungle. Jereziah is missing from the Legion top lane.
ไปแล้วข้ามได้ปะ
Monarch is missing from the bot river.
รอรอลูกกูแตกก่อน พี่เคเคเป็นหนึ่งคลิปอยู่มั้ง
Pebbles killed Thunderbringer.
ขึ้นบน
Pebbles is missing from the top river.
แกไปบอลนะพี่มาละ
นะครับ มาเต็มเลยเหี้ย พี่ไหมอะ
<laughs>
หัดไม่มีหัดด้วยนะไอ้เหี้ยไอ้หน้าตายเหรอวะ
โหนาถ่าย
Tempest killed Glacius.
เอาต้นไม้เข้าไปครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูตายบ้านเลยเดี๋ยวกูตายกลับบ้านเลย
เพื่อน
Jereziah killed
โมนาถ่าย
อ้าว
Pestilence.
อะไรอ่ะ
ตายคีบไม่ได้มันตายคีบไม่ได้
ไม่จริงๆมันตายได้แต่มันต้องทิ้งเวลาปะแต่กูไม่รู้กี่นาที
มันต้องสิบห้าวิมั้งถ้ากูจำไม่ผิด
Monarch killed Thunderbringer.
สิบวิเหรอกูเลยเหี้ยกูรู้ว่า
Thunderbringer killed Pebbles.
กูอะไรอ่ะ
ไม่มีมานาเพื่อนรู้กลับไปเรียกได้
เออ
มา
เออจะไม่ได้ฆ่าเฉยเลยเหี้ย
Witch Slayer activated Haste. Glacius Jereziah is missing from the Legion top lane.
บอสเดี๋ยวขากลางได้ ปะเดี๋ยวพี่ออกไป เดี๋ยวตายปะ วะ ขากลางได้ปะ
Tempest killed Monarch.
แม่งดึงคลิปเข้าอยู่เลยอ่ะ
Monarch Glacius is missing from the Hellborn top jungle.
ช่วยฟัง
ยัง
Pebbles killed Tempest.
ห่วยเอ้ยเหี้ยโมนาดไอ้สัส
หยุดแม่กินทุเรียนแม่งสามารถเป็นเหี้ยวะ
มันฮัด
Witch Slayer killed Aluna.
กูรีคิดไหมครับมันออกไม่ได้โนแมสดูพรุ่งนี้นะได้ได้ได้ไก่เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้มา
Glacius is missing from the Hellborn top jungle.
พรุ่งนี้ไม่ได้มาไก่
เอางั้นเอาเข้ารัวๆเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็โมนาไปล่าง
บนบนน้องบอสเอาปะ
บนบนน้องบอสเอาปะบอสบอสข้ากลางข้ากลางปะล่ะ
บอสฆ่ากลางฆ่ากลางปะ ฆ่าก่อนปะบอสบอสฆ่าก่อนบอสบอส
ฆ่าก่อนปะบอสบอสฆ่าก่อนบอสบอส
ได้พี่
มันเห็นว่ะมันเห็นมันเห็น
ผมมันเห็นว่ะมันเห็นบอสมันเห็น
Aluna killed Hammerstorm. Tempest killed Aluna.
มึงรับป้อมหนักสัตว์นิ้วเนี่ย
Glacius is missing from the Hellborn top jungle. Aluna is missing from the Hellborn bot lane. Tempest killed Monarch.
มาบอสบอสคนนั้นคนนั้น
Aluna spotted in the Hellborn bot lane.
อ้าวทีพวก
เอาดิเอาดิเลยเลย ดูมานานแล้วปะ
ดูมานานแล้วปะ
You've destroyed an enemy tower.
ไปนะ
คงตาย
ตายตายยังบอก
เอาได้ปะ
เอาได้ปะ
Monarch killed Thunderbringer.
เอาลูน่าไป
เต็มเลยเหี้ย
เป็นเลยที่
ผลได้วะไม่ดู
ไม่
กูตายเฮีย
Pebbles killed Tempest. Pebbles killed Pestilence.
เยอะ เยอะ
Your tower is taking damage.
หาย
Hammerstorm killed Monarch.
โอ้ยที่ต้องไอ้สัส
เป็นกลางพอเลย ขอปิดท้ายเดี๋ยวมารู้ย้อนหลังนะได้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 ก็ปิดท้ายก็เป็นวันอื่นไงก็วันที่มึงมาได้ปะล่ะ
บน
ถ้าพี่ไม่ติดเรื่องรุ่นเดี๋ยวมีมือสองได้สองสามหมื่น ไม่ติดไม่ติด แต่มันก็
ไอ้ที่ต้องห้ามให้แม่งดึงตรงนี้ว่ะแต่กูไม่เล่น
นิดนึงอะ
เวลเลยอ่ะก็
Your tower is taking damage.
เซ็งเลยแม่งดึงเข้ารัวๆเลย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวกูดึงฮะมาดึงไหน
เออ
ห้ากองอะนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเออ แม่งเอาคลิปกูเข้าไปดึงเข้ารัวๆกูไม่ได้เวลเลยโคตรชอบเลย
กูทิ้งไปรอบหนึ่งอะตอนแรกอะ
เออ
Tempest killed Glacius.
มา ทำไปแล้วเออ
Aluna killed Witch Slayer. Thunderbringer killed Aluna.
ปล่อยล้ำกูมาเลยอะแค่
ไฟให้เลยสัตว์
มาไอ้เหี้ยมีไฟไทยแลนด์อะ ตอนนี้ก็
Pestilence killed. Glacius.
มามาไฟไทยแลนด์
Aluna killed.
พ่อไอ้ที่ลูน่ามามาไหนสัตว์
Thunderbringer killed.
บ้องที่ไหนวะแอคเมื่อกี้
Monarch.
หน้า
Tempest killed.
โอ้ยที่หน้าดิที่เข้าหน้าคุณอะอีซี่เกมอะมึงดูมันด่ากูดิสัตว์โอ้ยอีซี่พี่มึงเอ้ยระวังแม่ขอแฮกโดนยกตูดนี่อะรูที่หน้าเอ้าอีที่รอดอะไรนิ้วเพื่อนเดี๋ยว
Jereziah.
มานาหมดตูดพี่
อีกรอบแล้วกูเนี่ยมันมีนามีงูเด้อ
Thunderbringer killed. Aluna.
โหหลุดไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วเขาคิดในใจไม่ยอมกลับเหรอเฮีย
กลับไม่ได้ดิกลับไงไอ้เหี้ย
เอาใช่เหรอ บอสรูนรูนเอาไปเก็บ
บอลลูน
ตลอดอ่ะเอ้าก็รอมึงมาไม่ดีเหรอเล่นให้มึงดูอะเล่นให้มึงดูสดๆอ่ะดูสวยจัดพลิกไฟรออะไรอ่ะ
กลับมาเจอพวกแม่งไอ้สัตว์ตัวที่สองสนุก
เอามันหวาดที่เดิมเนาะชิดขวาไว้อย่าชิดซ้าย
กูด้านล่างแตก
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขึ้นมาปลาปลา
กูเรียกให้มันมาหาพวกคุณ
มาบนบนไอโอ
Your tower is taking damage.
ไอโอ
Glacius killed. Pestilence.
โทษหน้าตีบอมบอม
โอ้หิวให้แล้วเนี่ย
Witch Slayer killed. Pebbles. Your tower is taking damage.
ที่ด็ อกแต่กูด่าแม่งไอ้เหี้ยเออเอาจริง
Jereziah killed. Witch Slayer.
มาละมาละอันนี้อันนี้
ไม่มี skill เลย
ซื้อมาอยู่มาอยู่
ก็มีดูดไอ้เหี้ย
Hammerstorm killed. Aluna.
กูไม่ดูดนะ
Hammerstorm killed. Jereziah.
เอ้า <laughs> เปิดฟินิตอ่ะ
You've destroyed an enemy tower.
ด่าทีมตัวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย หลุดเลยอ่ะ ไม่เป็นเพื่อนออกมือฟาร์มชอบชอบเลยถึงแล้วบอกเพื่อน
ไม่เพื่อออกมือฟาร์มชอบ
นี่มึงก็เล่นก่อนก็ได้มัน
โอ้โห
ดันก็ได้ดันก็ได้ดันได้ดันได้กูมีรองเท้าใหญ่
เออ
Tempest killed Aluna.
โอ้เจ็บมาก
Jereziah
หัวยุกยุก
ยุก
killed
กาหาแม่ที่หลังไอ้สัส
ยุกกาหาแม่
ชอบมากเลยที่มันยุกยุกกาให้กูเลยตอนที่เพื่อน
Thunderbringer killed Pebbles.
ไม่น่าพิมพ์อีซี่ใส่แม่งเลย แต่มันออกของตลกจริงนะ
กูยังมีดูดอยู่
Witch Slayer activated invisibility.
เออกูวาร์ปผิดไอ้ที่กูจะวาร์ปล่าง
You've destroyed an enemy tower.
ลองขึ้นดูปะลองดูปะนิวไหวปะวะ
ขึ้นยากยาก
ลองลอง
ป้อมป้อม
ลองลองดูไหม
ไม่ไม่เรียกเรียกมาค่อย
ป้อมไม่โดนหรอ
Taking damage.
ค่อยไป
ลองลองลอง
กูมีรองเท้าใหญ่อะกูมีดูดมีทุกอย่างเลย
Your tower is taking damage. Your tower has been destroyed.
บังบังบัง
อ่ะ
You've destroyed an enemy tower.
ซ้ายด้วยซ้าย
ตายแล้วตาย
ไม่ต้องเปิดดิรอให้มันเปิดเลย
เปิดนะเปิดนะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วกูรู้
ไม่ตายหรอก
ตายแล้ว
Hammerstorm killed
แต่
แต่เออขึ้น
Jereziah.
ขึ้นได้เลย
ได้เลย
ได้ฮีโร่ไม่มีที่อะไรกัน
เออ
เออ
ไม่เป็ดมันมันจอดได้
ช่วยช่วยแล้วช่วยแล้ว
ช่วยแล้วแล้วช่วย
You've destroyed an enemy structure.
ระวังบิงนะเผื่อ
You've destroyed an enemy structure.
หลุดเลย
ไอ้นัทสวัสดีน้อง
โดนตา
Your tower is taking damage.
โอ้ยเหยียดพ่อเด็กเจ็ด
Pebbles killed.
สาดสาดแม่ง
พ่อ
เดี๋ยวไม่
ไปซ้ายก็ดีเลยแม่งไม่น่า
Aluna killed.
หยุดวาร์ปกลับมาเลย
คอมโบดูดอันตีทันเดอร์เนี่ยรอดูดเลย
Pestilence.
หาตันให้มึงก่อนเผื่อได้ดูดไง
ไม่ได้ออกบิงอะดิ
เออ
กูจะได้บาเรียกูซื้อไอเทมผิดไอ้เหี้ย
ก็บินกันแล้วเลย
Pebbles killed. Witch Slayer. Glacius killed.
ต้องทำให้เราตายใจไว้อะ
Thunderbringer.
โอ้ยนิวหน้ากากหน้ากากเปิดปิดใหญ่อะแฮมเมอร์โคตรเก่ง
เออจริงจริง
กัน
หน้ากากอันใหญ่อะ
มือมามาไหนนิวมือมามือมาฟักทองอ่ะ
มือมา ฟักทอง
เก่งมากมาก
เก่ง
มันต้านซีซีด้วยเว้ย
อ๋อ
ลองดูลองดู stat ไปเลยแต่โหดจริง
เอาวะนิวเอาวะนิว
วิ่งไปอยู่วิ่ง
เอาเอา
วิ่งอยู่นะยังไม่ทันนะ
โอ้ตอนให้ก่อน
โอ้ตอนให้ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
Hammerstorm killed. Aluna.
ไม่สมองไหลแล้วลูน่า
ไม่สมองไหลแล้วลูน่า
You've destroyed an enemy tower. Your tower is taking damage.
อืมอ๋อเหี้ย ด้วยแอบไปแอบกดรองเท้าคนเดียว
ยังไม่กดเลยเก็บไปใช้ใช้ไฟอะ
ไอ้นิว เออ ที่มันกูเจ็บมันเนี่ยเฮีย
You've destroyed an enemy tower.
ให้มันกลับมาบ้างค่อยกลับไป
สองร้อยเลย
Your tower has been destroyed.
เอาของก็ได้ ไม่บวกไม่บวกไม่บวกอยู่แล้ว มั้ง
Your tower is taking damage.
กูเพิ่งได้บาเรียกลับไปเอาของปะ น่าจบได้มั้ง
ไปไปเอาฟินิกก่อน
เอาฟินิ
รอกูบิง
ลองบิงมั้ย
กก่อนก็ได้ปะ
จะบิงละสองร้อย
จะบิงละสองร้อย
ตีฟินิกก่อนก็ได้นะถ้างั้นนะเพื่อนตี
สองร้อยวิ่งละ
สองร้อยบิงละ
ไอ้ตีฟินิกก็ได้ เงินแล้วนะ
วิ่งมา
มึงไม่หลบกิวหน่อยแล้วเฮีย
ผมไม่เป็นว่ะ
เอาเข้ามาเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อนเดี๋ยวกูแทงให้มาเอาเข้ามานี่เอาเข้ามานี่เอาเข้ามานี่
โอ้ย
เอาเข้ามา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อืม
ตันกันเพชรไว้ให้แล้ว ทันปะ
Thunderbringer killed Glacius. Pebbles
เอาเอาเลย
ไม่เห็น
killed Witch Slayer.
เฮ้ยโอ้โหถอยถอยก่อนถอยก่อน รอไปคลองค่อยขึ้นบ้านพร้อมคลองนะ
บิงแล้วบิงแล้ว เออ
มาเรียคูดาวสามสิบวิ บอสรอคอมโบพี่เลยพี่ดูดห้ามาสี่ห้า
ได้พี่
ตอนรู้จะดูดได้ไหมพี่อะ
แต่รอก่อนจ้ะ เดี๋ยวกูทำให้
<laughs> กูต้องมีบิงอ่ะไอสัตว์กูว่ากูทำได้อยู่ถ้ากูมีบิงเกมเนี้ย
เออ
You've destroyed an enemy tower.
เราคลองแล้วนะ
ได้ได้ไปเลย กดบาเรียแล้วกดบาเรียแล้ว
เอามาได้มาได้มา
Jereziah killed Tempest.
ผมไม่ได้ขยับเลยสัตว์ ไม่สวยได้ได้คอมอยู่
Jereziah killed Witch Slayer.
กูบินมาทำเหี้ยอย่างนี้ไอ้สัสสัส
วิ่งมาทำเหี้ยอย่างนี้เนี่ย เรียบร้อย
ตาย
กูซื้อเกิดมาช่วยกูซื้อเกิดมาช่วยบอสว่า แค่ซื้อเลยไอ้เหี้ย
Aluna killed Pestilence.
ไม่ไหวแล้วเย็ดแม่ เราได้ใช่ปะ
ถ้าบอสโอ้บอสไปบนเหรอแล้วต้องไปบนวะ
ผมปล่อยเหรอพี่
ต้องไปบนวะไปบน
กลางปะกลางปะ
สวยพี่
เอ้าน้องกูเหรอ
เฮ้ย
ผ่าสวยสัตว์
มึงผ่าหัวกูทำอย่างนี้
Thunderbringer killed Aluna.
ไอ้กูรถเปิดเหม่ง
ผิดครับ
<laughs> ชอบ ไอ้เหี้ยหัวกูไฟฟ้าอย่างเงี้ยลักชีตอ่ะ
มามันไม่เคยครับ
อ๋อโอเคเรา นี่มาไวมาไว
มารวมบาเรียมารวมบาเรีย รวมรวม
เปิดไว้ก่อนไว้ก่อนเลย
ไม่เห็น vision หรอ
แล้วแล้ว
ไม่มีบิง
มีจริงด้วย
Hammerstorm, Glaciers,
ตายเลยเฮียเฮียเฮีย
Killed, Pestilence,
เฮีย ไม่มีบิง
Tempest, killed,
เออ
ทำไงเลยเฮีย
กูรู้แล้วเพื่อนกูรู้แล้ว
Hammerstorm, killed, Monarch.
ถ้ามีบิงเมื่อกี้ได้เสียแล้วแบบ
ดูดบทเหรอเมื่อกี้ถ้ามีบิง
You've destroyed an enemy tower.
แฮมเมอร์เกมนี้แอบโกงเก่งเก่งครับแฮมเมอร์เก่งอยู่ พรุ่งนี้งด stream ใช่ครับพรุ่งนี้ไม่ได้มา stream ครับมี บิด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 ไม่ได้
Hammerstorm activated. Regeneration.
คนรู้จักครับบิดไม่ได้พรุ่งนี้ นานๆเขามาเขามาเที่ยวทีต้องไปเขา กูจะได้บิงแล้วขอแป๊บ ตอนตีกูปะ
รอรอ
ไม่คุยกับคนดูเลยเหรอคุยกับใครอ่ะไม่มีใครคุยไม่เห็นมีใครคุยกับกูเลยเฮียบอกไม่คุย
Pestilence activated.
กับดู
Double damage.
เย็ดแม่กูไม่เห็นใครใครคุยกับกูเลย พวกมึงอ่ะไม่คุยกับกู
I'm on my way.
บนต่อเปล่า
Pestilence killed. Monarch.
ชอบมายืนฟักอยู่
ไอ้นัดแรกของกูอะเมื่อไหร่ ไอสัตว์บอกจะส่งทำมาเป็นขอที่ยงที่อยู่
Almost
Witch Slayer killed.
ไอสัตว์ไม่ส่งให้
Illumine.
เพื่อนเพื่อนได้ไอ้นี่วะมันกด
ทักทีเด็กนรก
มันกดอย่างรองเท้า
อย่างรองเท้าเท้าเปิดกัน
ยังไม่กดยังไม่กดเก็บไว้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดให้กูมีแบ็ค
รวมมารวมแล้วกดรองเท้าอะ บาเรียได้นะ ไม่มีดูดนะ
เออมีแบ็ค
Thunderbringer killed.
ตลาดได้ได้
Monarch. You've destroyed an enemy structure. Hammerstorm killed.
น่าเอาเกลาก่อนวะ
Glacius.
อืมอืม รอดูรอดู
You've destroyed an enemy structure.
เปิดเปิดไว้ ก่อน ไปมาหาพี่มึงอะครับ
บอมมีตียัง พี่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 มีดูแล้ว
ยังพี่สี่สิบวิ
โอ้น้อง เรือตายแล้วแล้วน้อง
นี่ผมตายไปแล้วพี่
Desire, killed, Pestilence.
ตายแล้ว
งั้นไปเล่นไฟหน้าแล้วกันกูมีดูแล้ว
เขาชอบไปสวรรค์แล้ว
ประมาณวันจันทร์มั้งพี่พี่อยู่เปล่า วันจันทร์ถึงวันจันทร์เหรอของถึงวันจันทร์เหรอหรือว่าไง เด็กเนี่ยแล้ว มึงอะล้อหลอกไอ้เหี้ยเย็ดแม่ทำมาเป็นขอที่ยงที่อยู่จะมาส่งคงส่งของให้ เย็ดแม่ขอกูไปเกือบเดือนแล้วไอ้เหี้ยไหนอะ มึงขนรถบรรทุกมาให้กูเหรอไอ้เหี้ยนานขนาดนี้แม่เย็ด
เอ้ยขอรองเท้า
Witch Slayer, killed, Pebbles.
ถูกกลางด้วยสัตว์
ถูกกลาง
ไทยแล้วไปกูตามอยู่ กูมาอยู่กูมาอยู่
Hammerstorm, killed, Aluna.
มันมีเจรามาช่วยไอ้ไทยรีบฆ่าเจรามาอยู่
เออเออ
เห็นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยต่อยนะ
เอาตายซะไอ้เหี้ยเย็ดแม่กูบอกให้มึงรีบฆ่าไม่ฆ่า
ไอ้เหี้ย ไม่น่าเลย เพื่อนมึงไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
Pestilence, killed, Glacius.
เพื่อนไป แอก
หืม
แอกเพื่อนไปแล้วบอกให้ใครอ๋อ
น่าใช่นะพี่จันทร์ถึงอังคารอ๋อได้
หมอคอง
เพื่อนเอาเพื่อนเอา
ได้ได้ โอเคโอเค
กูช่วยกูช่วย
มึงวิ่งกลับไปรีทันนะแล้วก็ค่อยวาร์ปมา
เดี๋ยวกูวิ่งไปพร้อมคอง
กูจะมึงวับมึงวับของนะอ๋อ
อืม เดี๋ยวผมมาเก็บ double เองแล้วกันนะเอาละ
โอเคโอเคทันทันไปพร้อมคองอะ
เออเออทันดู
Hammerstorm activated, double damage.
Witch Slayer killed Aluna.
โบโบมันโดนแล้ว
เขามาหลับมีเหี้ยตรงนี้วะเนี่ย ห่วยเอ้ย
You've destroyed an enemy tower.
อะไรอะไร
เอายังไงบอส
กูต่อรู้หน้าอะไรแต่ว่าเพื่อน
Hammerstorm killed Glacius.
ตายกูไม่หนีเหี้ย
Hammerstorm killed Pebbles. You've destroyed an enemy structure.
สวยพี่
Hammerstorm, Aluna.
ที่รู้หน้าเขาเดินมาจี้มึงอะไรเงี้ยเอ้า
You've destroyed an enemy structure.
โอ้เย็บแม่เดี๋ยวสิเอ้ยเอา
Pebbles.
อ๋อ
เอาอะไร
You've destroyed an enemy tower.
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
Hammerstorm killed Pebbles. You've destroyed an enemy tower. Hammerstorm killed Jereziah.